สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ตอนนี้มาตัดสับปะรด ให้สองสาวคือเก่าครับแม่แม่นี่ครับสับปะรดนะครับ มือนี้มากับทีมงานสายรถบรรทุก บุยพนักงานตัด พนักงานตัดคือเก่านะครับ พนักงานโยนนี่กับเป็นคนถือกล่องคือเก่าเออมักขมิ้นมากครับผมตั้งอกตั้งใจมาก เพราะว่าบักนัดตัดยากแน่จักหน่อยตอนนี้ก็เวลาตีสามนะครับ
นี่แหละจะดินขึ้นมาเลย มันบ่เห็นหู
คุณครับแม่พระจันทร์ยังอยู่สูงอยู่เลยครับผมเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำแน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทีมงานตื่นตะดึก <laughs> จับบ่เข้าเบิดแห้งนะครับผม
ยาก
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านนะครับ
ก็ตัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ๆนะคะ เตรียมตัวนะคะ เก็บขึ้นรถค่ะแม่ๆจ๋าเดี๋ยวขอเก็บงานนิดนึงนะคะ ขอเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะเรียบร้อยนะคะนะคะ ก็ตัดกันนะ ด้วยความมืดค่ะแม่ๆนะคะพ่อขวัญก็เกือบไม่ไหวนะคะ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้ามาสี่เข็มนะคะ ตอนนี้ก็ เก็บขึ้นรถแล้วนะคะแม่ๆเก็บขึ้นรถแล้วนะคะ ไม่รู้ไปไหนแล้วค่ะพ่อควาน
ใจมือได้กับใจคือเก่าล่ะ แม่นบ่
เย้ตลอดแถวแล้วค่ะแม่แม่ สู้ๆ ก็ เดี๋ยว ต่อไปนะคะแม่แม่จ๋า ก็จะได้ โยนสับปะรดนะคะ ขึ้นนะคะใส่ รถนะคะปิกอัพนะคะ ทางโน้นนะคะก็เร่งมือกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอสาวๆที่บ้านค่ะ มาถึงกันแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ถูกครับ
<laughs> ก็เดินทางมาถึงนะคะกันแล้ว ก็ส่วนหนึ่งนะคะแม่ๆนะคะส่วนหนึ่งแบ่งนะคะไว้ด้านบนให้กับพี่วาดทานนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเอามาไว้ให้เขาทานกลางคืนด้วยนะคะน้องนาตยานะคะ นี่นะคะใครมารับ ใครมารับ ครับ เหนื่อยครับ เด็กๆมารับค่ะแม่ <laughs> เด็กๆมารับนะคะเด็กๆมาวิ่งรับนะคะ <laughs> ไปช่วยพ่อไปค่ะยังไงลูก ฮะ แม่บ่ได้ซื้อแนวมาให้กิน บ่ได้แวะตลาดเลย แดงทองแดง ทองแดงไปถามพ่อเหรอ ทองแดง ทองแดงทองขาวสวัสดีค่ะแม่แม่ก่อนทองขาวสวัสดีค่ะแม่แม่ก่อนเร็ว เออดักแดกมีเพื่อนๆนะคะมาอยู่ด้วยนะคะ ทองขาวทองแดง ครับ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  อืม อ้วนค่ะแม่ตอนนี้นะคะทองขาวทองแดงกำลังอ้วนนะคะ ขาขาลูกขา ดูมีแต่คนอยากอ้อนค่ะ รีบนะคะแม่แม่นะคะคุณพ่อรีบนะคะ นาตยาจ้าดูค่ะนาตยาน้ำมันไหลไม่หยุดเลยค่ะคุณพ่อขาคุณแม่จ๋านะคะ น้ำมันนี้ไหลไม่หยุดเลยนะคะอ้วนมากนะคะสมบูรณ์ค่ะเขาเรียกว่าช้างอุดมสมบูรณ์นะคะ นะคะนี่นะคะมีน้ำมันไหลออกมานะคะแม่แม่พี่ๆนะคะ นี่นะคะน้ำมันไหลออกมาเยอะเลยนะคะ ก็มีแผลด้วยนะคะถูต้นไม้ค่ะแม่แม่คุณพ่อก็ว่าจะทำดักให้อยู่นะคะ นี่ค่ะแผลที่โคนหางนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวต้องรีบอาบน้ำให้ลูกนะคะแล้วก็เร่งใส่ยาค่ะแม่แม่นะคะ มีแผลที่โคนหางนะคะ นี่นะคะ ต้องสังเกตนะคะหมั่นสังเกตเอานะคะแม่แม่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะไปซื้อยานะคะยาผงนะคะกันแมลงวันไม่ให้มาตอมนะคะแม่แม่นะคะ บรรยากาศนะคะ กับครอบครัวอุ่นรัก เอฟ ซี ณัตยาพิวาสนานะคะแม่ๆนะคะ มาถ่ายทอดวิถีชีวิตในแต่ละวันนะคะของครอบครัวณัตยาพิวาสนาให้แม่ๆได้ชมกันนะคะ นี่ก็พนักงานเก็บมูลช้างค่ะแม่ๆ <laughs> สวัสดีค่ะแม่ๆยัง ก็ตั้งแต่น้องเจ๋งมาอยู่ด้วยนะคะก็ช่วยคุณแม่ได้หลายอย่างเลยค่ะแม่ๆนะคะช่วยเก็บมูลเก็บขยะนะคะช่วยดูแลพี่นาตยานะคะเอาน้ำให้ดื่มอาบน้ำให้นะคะ เอาสับปะรดให้พี่น้อยหน่อยลูก ส่วนทางนี้นะคะก็ ยืนกินสบายชิวๆค่ะแม่ๆ <laughs> ทางนี้ก็ยืนกินสบายชิวๆเลยนะคะ <laughs> พี่วาดนะคะกินเก่งค่ะพี่วาดกินเก่งค่ะแม่ๆ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ บ้านน้องราชตยาพี่วาสนานะคะ ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ